สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ แถวแถวบิ๊กซีสมุทรปราการ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ขึ้นรถไฟฟ้าจากบิ๊กซีสมุทรปราการแล้วก็ไปลงที่ ตอนไหนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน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  บิ๊กซี นี่เราอยู่แพรกษาสถานีแพรกษา แล้วเราจะไปลงที่ สำโรง หรือไม่ก็ปู่เจ้าเนาะ คือสายเนี้ยยังไม่เคยขึ้น ก็บอกว่าในช่วงของ สถานี เอราวัณไปถึงปู่เจ้าเนี่ย ช่วงเนี้ย มันจะข้ามถนน เรียกถนนไอ้ นนวงแหวน อุตสาหกรรมตะวันออกนะ แล้วก็มันจะสูงมากนะยังไม่เคยขึ้นมันจะลองขึ้นดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหน นะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะ มันจะข้ามแบบปูดขึ้นมานะปกตินี่ก็จะเดินทางแค่ มาถึงปู่เจ้าเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นที่ทำงานเนาะ ก็จะไปทางนู้นถึงนู่น แต่ยังไม่เคยทั้งที่บ้านอยู่แถวนี้นะแต่ยังไม่เคยขึ้นจากปู่เจ้ามา ที่นี่หรือมาที่นี่เลยเดี๋ยวจะลองวันนี้จะลองขึ้นดู นะ เดี๋ยว สถานีแพรกษานะ ลุย ทางไหนวะ ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าไป มันก็ขึ้นมานะ อันนี้บิ๊กซี บิ๊กซีสมุทรปราการ จะมีชาวต่างชาติเยอะแถวนี้ โดนยึดครองแล้ว เราก็จะ มีคนขายตั๋วไหม ปู่เจ้ากี่บาท ดีครับ ปู่เจ้าครับ
ปู่เจ้าฟรีค่ะ
อ๋อปู่เจ้าฟรีขอบคุณครับ ยังไม่เคยขึ้นสายนี้ลองดู ปู่เจ้าฟรีนะครับช่วงนี้ขึ้นฟรีอยู่ มาลองขึ้นกันดูนะครับเพื่อนๆลอง test นี่ไปเคหะ นี่ไปคูคตเราจะไปคูคต ตืดตืดตืด ขึ้นมาแล้ว สูงมากค่ะ เดี๋ยวจะ ลองดูว่ามันจะสูง ตรงปู่เจ้า ไปเอราวัณช้างเอราวัณสถานีนั้น จะสูงนะเราจะไป ดูบรรยากาศช่วงนั้นนะเพื่อนๆนะ ว้าว Let's go เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เราขึ้นมาถึง ชานชาลาแล้วครับ เล่นเอาซะหอบ นี่ เราถึงชานชาลาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรบินสันสมุทรปราการ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น บิ๊กซี
ผู้โดยสารโปรดทราบ
สมุทรปราการ
กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน
มาแล้วรถมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มาจากสถานีเคหะใช่ไหม
Attention! Please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first.
ใช่ไหม
Thank you.
สถานีแพรกษาอ๋อสถานีสายลวดแล้วก็เคหะ มาจากสถานีสายลวด Train แพรกษา station This train Emergency exit มาแล้วมืดปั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 ด นี่ มันเยอะเหมือนกันนะ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป สัมผัสบรรยากาศกันเราอยู่แบบกระบวนสุดท้ายเลยนะ นี่ อ่ะประตูเปิดแล้ว เราก็จะขึ้น
ไม่หลีกพิงเสา และโปรดจับห่วง
X
ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while. Thank you.
แซนดี้ จากลาวด้วยนะ ใครรู้ตัวเป็นลาว ระวังโดนจับ นี่ อยู่ข้างบนสุดท้ายเลยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศช่วง ที่สถานี ไปแล้ว ต่อไปก็เป็นสถานีไฟฟ้าหรือเปล่า
สถานีต่อไปศรีนครินทร์ Next station ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ Next station ศรีนครินทร์ นี่เห็นหอ ชมเมืองของสมุทรปราการนะครับ สวยงามนี่สายนี้ยังไม่เคยขึ้นเลยเนี่ยขนาดอยู่บ้านตัวเองแท้ๆ บรรยากาศ ใกล้จะขึ้นไปนู่น
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ สถานีศรีนครินทร์ ก็มีคน ไม่มีใคร สถานีนี้ไม่มีใครไม่มีโอ้มีอยู่ด้านหน้า มีอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ใกล้ถึงหอชมเมือง
สถานีต่อไป ปากน้ำ Next station ปากน้ำ
เดี๋ยวขาไปเราจะให้ดูฝั่งปากน้ำก่อน เดี๋ยวขากลับนะจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ทิวทัศน์
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้า BTS ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ
วัดวารามสวยงาม
Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, BTS SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the system,
สมุทรปราการ ไม่เคยดูมุมสูงสัก
as recommended by the Ministry of Public Health.
ที ครั้งแรก นะ
Thank you for your cooperation.
ที่ได้ดูมุมสูงของสมุทรปราการ นี่ ก็จะผ่านหอชมเมืองด้วยนะครับตรงสถานี สมุทรปราการ นี่ เห็นไหม หอชมเมือง กำลังสร้างอยู่นะครับอีกไม่นานก็คงจะได้ใช้งาน นี่ก็จะเลี้ยวโค้ง เห็นแม่น้ำเลย แม่น้ำเจ้าพระยานะ ไหลไปทางนู้นก็จะเป็นอ่าวไทย ไปทางนี้ก็จะเป็น กรุงเทพ แต่น้ำลดเยอะนะเนี่ย
ปากน้ำ
สถานีปากน้ำฝั่งนู้นก็จะเห็นพระสมุทรเจดีย์เห็นไหม มหาลัยราชภัฏ สถานีปากน้ำพี่น้อง ปากน้ำ ไปต่อ สถานีต่อไป
สถานีต่อไป โรงเรียนนายเรือ Next station Royal Thai Naval Academy.
โรงเรียนนายเรือ นี่วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ร้อยล้านพันล้าน วิวสวยมาก นี่ ยังไม่เห็นมุมนี้ โค้งนี้โค้งแม่น้ำเจ้าพระยา สวยสวยสวยอันนั้นก็จะเป็น
โรงเรียนนายเรือ
โรงเรียนนายเรือ
Royal Thai Naval Academy.
Royal Thai Naval Academy Royal Thai Naval Academy คือสถานี โรงเรียนนายเรือ เป้าหมายเราคือปู่เจ้านะแค่นั้นพอ ไม่ดูขาไฟ สถานีต่อไป
สถานีต่อไป ช้างเอราวัณ
ช้างเอราวัณ next station
ช้างเอราวัณ
นี่โรงเรียนอะไร สวยงาม ช้างเอราวัณ
ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์
สนาม
ผู้สูงอายุผู้พิการพระภิกษุ
ฟุตบอลเขียวขจี
และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention, please offer your seat to children, pregnant women, women wearing baby on board tags, monks, the elderly, disabled, and other passengers in more need. Thank you.
ให้ดูฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ โอ้เห็นสะพานภูมิพลเนี่ยเห็นไหม โอ้ สะพานภูมิพลนะสวยงาม เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นแบบ จะเริ่มขึ้นแบบที่สูงแล้วนะ นี่ก็จะเป็น The Trust นะซื้อนะใครชอบอยู่คอนโด
ช้างเอราวัณ
ช้างเอราวัณ เดี๋ยวเราจะขึ้น สถานีช้างเอราวัณ ทีนี้เราจะขึ้นสะพานแบบข้าม ถนนวงแหวนตะวันออกนะครับ ข้ามมอเตอร์เวย์จะได้เห็นภาพมุมสูงสูง นี่เป็นจุดที่สูงที่สุดของ
ปู่เจ้า
BTS ที่ สายสุขุมวิทเลยนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากมีประกาศผ่านทางการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ
นี่ขึ้นแล้วขึ้นสูงแล้ว นี่เห็นไหมจะชันขึ้น
ไฟฟ้า BTS ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข
ใช้แรงเยอะ
Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoors, BTS SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the system, as recommended by the Ministry of Public Health.
นี่สูง BTS SkyTrain
Thank you for your cooperation.
โอ้ สูงมาก สูงจริงเพื่อน นี่มันจะข้ามถนนนี้ถนนวงแหวนตะวันออก อุตสาหกรรมตะวันออก นี่ถือว่าสูงมาก เป็นจุดที่สูงที่สุด แล้วเราก็จะ ลงที่ปู่เจ้านะ ถึงปู่เจ้าแล้ว แล้วเราก็จะกลับ ไปที่บิ๊กซีสมุทรปราการ โอเคไหม เดี๋ยวจะให้ ถ่ายคลิปชมวิวขากลับด้วยนะ นี่ ออฟฟิศเรา วันนี้ไม่มีใครวันนี้วันหยุด ถึงสถานีปู่เจ้าแล้ว
ปู่เจ้า
โอเคครับเพื่อนๆถึงสถานีปู่เจ้าแล้วเดี๋ยวเราลงตรงนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืน
ปู่เจ้า โอเคนะเดี๋ยว เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็ กลับไปที่เดิม นะครับก็ จบคลิป สำหรับการเดินทาง สั้นระยะสั้นๆจาก บิ๊กซีปากน้ำมาที่ปู่เจ้าตรงนี้นะที่ผ่าน ช้างเอราวัณตรงนี้มันจะมีจุดที่แบบ รถไฟฟ้าที่ต้องขึ้นสูงๆนะฮะข้าม ถนนวงแหวนตะวันออกไป นะ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวถ่ายวิวฝั่งนู้นให้ดูอีกทีเนาะ โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ